คุณมดบอกว่าไม่มีค่าคอมไม่มีค่าเบีย้ยเลี้ยงเรานี่บินเบิกสายพวกนี้มันคืออะไรกันนี่อย่ามาอยู่กับเอกสารฉันนะทำไมงั้นนะฉันไล่แกออกจากการฝึกงานเนะี่ยคุณมดคะนี่คุณมดกำลังโกงอยู่นะคะคุณมดโกงบริษัท แล้วก็โกงทุกคนด้วยค่ะฉันจะไปแจ้งบริษัแจ้งเหรอโอ้ยปล่อยฉันนะเด็กฝึกงานอย่างแกใครจะเชื่อระหว่างพุติกรรมบริษัทอย่างฉันกับเด็กฝึกงานอย่างแกใครจะม,มีความเชื่อถือกันพยานหลักฐานก็ไม่มีนะอิงฟ้า อีกคุณฟ้าฮหลักฐานไม่มีแล้วเธอพุดม่่วเนี่ยระว่าพนักงานทั้งบริษัทจะเกลียดเธอเอานะทางที่ดีอ่ะฉันว่าเธออยู่เงียบๆดีกว่าเพราะเธอพูดให้ตายไงมันก็มีใครเชื่อเธอหรอผมคนนึ่งแหละครับที่เชื่ออิงฟ้า นี่เป็นแค่พนังกงานธรรมดาอย่าหารื้ใส่ส่ตัวดีกว่านะท้าไม่งั้นอ่ะเก็บตัวแน่ถ้าคิดว่าทำได้ก็ลองดูสิหย <c oughs> ด,ด,ด,ดูนะี่นะนี่คุณจะทำอะไรคุณไอ้นี่ อ,อ้เหรพอเกจะเข้าข้างของพนักงานธรรมดาอย่างนี้มากกว่าผู้จัดการบริษัทอย่างฉันเหรอวะคุณไอ้ไม่ใช่พนักงานธรรมดาคุณไอ้คือลูกชายของท่านเจ้าสัวว่าที่ประธานบริษัทคนใหม่ของที่นี่ ลูกสาวของรปพ่อเหรอน่ารักจักเอาข้าวมาให้พ่อด้วยยังไวรุ่นอยู่แท้ๆลูกสาวโตขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ยลูกสาวอ๋อ นั่นไม่ใช่ลูกสาวหรอครับนั่นหลวงยิงฟ้าเขาเป็นนักศึกษาบัิการที่บริษัทนี้อ่ะครับอ๋องั้เหรอครับเอ้ยคุณคือคุณไอซ์ประธานบริษัทคนใหม่ที่เป็นลูกเจ้าสัวหรือเปล่าครับพอดีผมเห็นคุณหน้าเหมือนเจ้าสัวเลยครับใช่ครับขอโทษทีนะครับที่มาบริษัทช้ามัวแต่เคลียร์งานอยู่ที่ต่างประเทศอยู่นะครับเออคุณครับผมขอถามอะไรหน่อยได้ไหมครับทำไมคุณต้องสั่งจัดเงินรปคอแบบผมนะครับ ผมอยากรู้ว่าผมทําอะไรผิดนะครับผมไม่เคยสั่งนะครับผมไม่เคยสั่งให้ลดเงินเดือนมีแต่ให้เพิ่มขึ้นด้วยซ้ำจริงเหรอครับที่น้องอินฟ้าเอาอาหารมาให้ผมเนี่ยเพราะผมโดนตัดเงินเดือนครึ่งหนึ่งเห็นคุณมดบอกว่าประธานบริษัทเป็นคนสั่งรถนะครับนี่ก็สี่ห้าเดือนแล้วครับที่ผมโดนตัดเงิน ผมไม่เคยสั่งให้ลดเงินเดือนเลยนะครับนี่ครับคุณเอาเงินนี้ไปนะครับขาดเหลือยังไงเดี๋ยวคุณไปติดต่อกับฝ่ายการเงินนะครับบอกว่าผมสั่งมาขอบคุณมากครับคุณไายแบบเนี้ยมันมีคนยกักยอกเงินในบริษัทนี้คุณมดเป็นคนทำจริงๆหรอแต่คุณมดก็อยู่บริษัทนี้มานานแล้วนะเห็นคุณพ่อชอบพูดถึงบ่อยๆหรือว่า จะเป็นคนอื่นสั่งให้คุณมดทำเราต้องเสือใที่รู้ให้ได้เออผมไม่ได้ตั้งใจครับผมขอโทษครับคุณไอผมขอโทษจริงครับคือคือผมใช้เงินเยอะครับผมต้องเลี้ยงที่บ้านนะครับคุณไอผมจะไล่คุณออกแล้วฟ้องเอาค่าเสียหายที่คุณยักยอกเงินบริษัทผมไปทั้งหมดเสียแรงนะครับที่พ่อองผมไว้ใจคุณคุณไม่น่าทำแบบนี้เลยนะครับ คนอื่นก็ต้องกินต้องใช้เหมือนกันนะครับถ้าทุกคนโกง like บริษัทผมเหตุผลแบบเดียวกับคุณบริษัทของผมคงพังแน่ๆคุณไายครับผมขอโทษนะครับผมขอโทษจริงครับคุณไหนผมขอโทษนะครับเราพอครับพาคุณมดไปโรงพักแล้วเดี๋ยวผมตามไปครับคุณไหยคุณไหยครับผมขอโทษครับคุณน้ยไปไปหนุยนะครับไปครับคุณไหยก็ับผมขอโทษับคุณไหนไปครับคุณไายผมขอโทษ คุณคือนายคุณนณิงฟ้าที่ทําให้ผมจับคนโกงบริษัทได้อะเอ่อคือคุณเป็นประธานบริษัทจริงๆเหรอคะขอโทษที่โกหกคุณนะผมแค่ยอยากรู้ว่าใครเป็นคนที่ยักยอกเงินบริษัทของผมผมเลยต้องแฝงตัวมาแบบนี้ยังไงก็ขอบคุณคุณนีกครั้งนะไม่เป็นไรคะ่ะงั้นขอตัวก่อนนะคะ ูจะรีบไปไหนอ่ะไหนบอกว่าชอบพี่ไม่ใช่หรอไม่อยากคุยกับพี่แล้วหรอ,เ,อเรื่องที่หนูบอกชอบพี่ลืมมันไปเถอคะค่ะประธานบริษัทกับเด็กฝึกง,งานมันเป็นไปนไม่ได้หรอคะ่ะถึงตำแหน่งจะเปลี่ยนแต่พี่ก็ยังเป็นพี่ไอคนเดิมนะ ที่หวังดีกับหนูหนูอย่าเพิ่งเลิกรู้สึกดีกับพี่เพียงเพราะวฐานะต่างกันเลยนะแต่ว่าหนูหนูไม่ต้องสนใจนะ หนูสนใจแค่ว่าพี่ชอบหนูกพนพ็พอหน,ออน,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 หนูไม่ได้ชอบพี่ที่พี่เป็นประธานบริษัทแต่หนูชอบที่พี่ตอนที่เป็นนายชมแค่นี้ก็พิสูจน์ได้แล้วว่าหนูไม่ได้ชอบพี่ที่ฐานะไม่ต้องคิดมากนะพี่ชอบหนูจริงๆนะ